มีลูกแฝดละตีว่าเลขสี่ บนบานศาลใหญ่ เสียงใบเสียงสี่ คนขายลอตเตอรี่
เห็นลีลาโยกแบบนี้นะคะ แต่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ไม่ถึง สอง สัปดาห์เท่านั้นค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ต้องผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกและไส้ติ่งอักเสบนะคะ นี่แหละค่ะ คุณสลักจิต ดวงจันทร์นะคะ ใจยังสู้ ก็ร้องเต้นเต็มที่ในโชว์มินิคอนเสิร์ต ในงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของตัวเองค่ะ ปล่อยเพลงดังทั้งคำเตือนของน้อง และอีกเพลงหนึ่งแหมหลายคนชอบแน่ รอวันหวยออกค่ะคุณกนิษฐาเราก็รอนะนะคะ
ค่ะ
เป็นวันสำคัญที่รอมานานแต่ไม่ใช่วันหวยออกนะคะ แต่เป็นวันแจ้งเกิดอัลบั้มใหม่นี่แหละ ในรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ หวนคืนใหม่ทั้งทีสลักจิตนะจัดเต็ม สิบสาม เพลงไปเลยค่ะ กับอัลบั้มที่ชื่อว่าน้องพุ่มพวงมาแล้วนะคะ ได้ครูเพลงที่เคยสร้างชื่อให้พี่สาวพุ่มพวงดวงจันทร์มาแต่งให้ ทั้งครูชลธีธารทอง ครูระพีเรือนเพชรนะคะ ร่วมด้วยคุณเจนภพจบกระบวนวันด้วยค่ะ แล้วก็พิเศษนะคะ สุดๆเลยค่ะนี่ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่นะคะ ยังได้พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณที่เคยแต่งเพลงแจ้งเกิดนักร้องบ้านนอก ให้ราชินีลูกทุ่งนะคะ กลับมาจับปากกาให้อีกครั้งด้วยค่ะ ส่วนโปรดิวเซอร์ก็ไม่ธรรมดานะคะ ใช้คุณเสรีรุ่งสว่างรับหน้าที่นี้เลยค่ะ ควบคุมการร้องให้มีรูปแบบและเทคนิค บอกว่าทำยังไงก็ได้ ให้ใกล้เคียงคุณพุ่มพวงให้มากที่สุด เพื่อให้แฟนเพลงเนี่ยหายคิดถึงด้วยค่ะ
เอ่อ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ครูเพลงแบบ เอ่อ อาจารย์ที่มีคุณภาพเยอะขนาดนี้ ก็คิดว่าออกแค่ซิงเกิล แต่พอทำไป ทำไปทำมาก็พอได้เพลงแบบครูเพลง พอได้อาจารย์ชลธี อย่างเงี้ย อุ๊ย ก็เพลงเขาดี ๆ ทั้งนั้น ก็ อะ ได้มา แล้วก็มาพ่อยพจน์อีก เรียกว่าศิลปินแบบทรงคุณค่ามาก ๆ เลย ก็เลยยอม ยอมที่จะทำเป็นอัลบัม แล้วก็เป็น เป็นเพลงที่แบบไม่อยากตัดทิ้งอะ ถามว่าเสี่ยงไหม แต่มีความรู้สึกว่าถ้าตั้งใจเราก็อย่าไปคิดว่าเสี่ยง และอีกอย่างหนึ่งมั่นใจกับแฟนเพลงของพี่ผึ้งด้วย เพราะว่าแฟนเพลงของพี่ผึ้งก็ เขาถามอยู่เหมือนกันว่า ทำไม เอ่อ พี่โอ่งไม่ออกเพลง ทำไมพี่โอ่งไม่ออกอัลบั้ม ซึ่งอาจจะแบบอย่างที่บอกว่าชื่อสลักจิตอะชื่อมันติด แต่ว่าอัลบั้มเพลงจริง ๆ จังๆที่แบบเพลงที่จะติดปากคนยังไม่ค่อยมี ก็เลยลอง ลองทำอัลบั้มนี้ขึ้นมา แล้วก็ฝากกับแฟนเพลงของพี่ผึ้งด้วย
บอกกับชาวเพลงบอกกับพวกลูกหลานไม่มีกำลังใจว่ะตั้งแต่พุ่มพวงตายท่านี้มาเกือบยี่สิบปีเนี่ยโอ่งเขามาหาที่บ้าน บอกพ่อหนูอยากร้องเพลงพ่อหนูอยากสืบสานเพลงพี่ผึ้ง หนูเชื่อว่าพ่อยังเขียนทำนองเพลงของพี่ผึ้งได้ดีที่สุดในใจหนู แหมมายอเราพร้อมเลยแล้วก็บอก ยังจะดังตอนแก่เนอะบอกว่ายังไม่จริงๆเขายังไม่แก่เราก็บอกหนูอยากดังเอาอยากดังก็ตั้งใจเขียนให้เขา
เราไม่ได้มีความสามารถจะเป็นโปรดิวเซอร์หรอก แต่น้องมาขอความช่วยเหลือ ให้เราเนี่ยได้มาช่วยแนะแนวแนะแนวแล้วก็ ลื้อเรื่องการร้องเพลงไปใหม่ แล้วเสียงสลักจิต ดวงจันทร์เนี่ยก็เหมือนกับพุ่มพวงดวงจันทร์แต่ว่าฉลาดการร้องไม่เหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องมาเกลาเราต้องมา เราต้องมาแนะแนวให้ร้องแบบนี้นะร้องอย่างนี้นะและลื้อใหม่ อย่างเรื่องเรื่องเรื่องช่องไฟเรื่องการเอื้อนเสียงอะไรเงี้ย
น้องโอ่งได้กราบตักแม่นะครับ เพื่อขอพร
ค่ะก็อย่างที่รู้กันนะคะคุณผู้ชมเรานำเสนอมาตลอดวงการลูกทุ่งบ้านเรานะคะตอนนี้ก็
ซึ่งแม่ก็ให้พรมาตลอดแล้วครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับ กำลังใจ
ไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถามว่าทำไมคุณสลักจิต
ก็ เพื่อขอพรนะครับ
ดวงจันทร์มั่นใจนะบอกว่าขอทำเป็นอัลบั้มเลยใช้เงินของตัวเองเป็นเงินเก็บกว่า
เบอร์หนึ่งของประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ อาจารย์ชลธีธารทองผู้พลาดอีกท่านหนึ่งพ่อพระของวงการครับ
ห้าแสนบาทนะคะ ออกอัลบั้มเดี่ยวให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปค่ะบอกว่ามั่นใจว่าการได้ครูเพลงที่เคยสร้างชื่อให้พี่สาวมาเนี่ยจะช่วยให้เพลงติดตลาดแล้วคุณกฤษฐาคุณอย่าลืมว่าใช้ฐานผู้ชมแฟนคลับกลุ่มเดิมของพี่พึ่งด้วยนะคะก็คอยสนับสนุนกันไม่ห่างค่ะใช้กลยุทธ์บุกตลาดออนไลน์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลือกขายเพลงบน
คุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติครับ
Facebook ก่อนอัลบั้มจริงเดี๋ยวตามมานะแล้วก็ปล่อยเพลงตอนนี้เนี่ยก็คือหวังงานโชว์ในช่วงสิ้นปีแล้วก็ต้นปีหน้าด้วยค่ะ
ทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองหมด อัลบั้มชุดนี้ลงทุนด้วยตัวเอง แล้วก็ทำเอง อยากจะแบบ ให้กับคนที่รักลูกทุ่งจริงๆ ก็เลยลองลองทำดู แต่ถามว่ายากไหมงานอัลบั้มชุดนี้ยาก ยากในการที่ต้องต่อสื่อสาร อันนี้ลูกทุ่งขนาดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าเพลงไม่ได้สองแง่สองงาม และอย่างเพลงเนี่ยในเนื้อหาของเพลงเนี่ยจบความหมายในตัวเพลงเลย อธิบายความหมายความรู้สึก อกหักก็อกหัก ร้องไห้ก็ร้องไห้ ดีใจก็ดีใจหวยออกอะไรอย่างเงี้ย ความหมายของเพลงในสื่อในเพลงจบเลย
โอ่งก็เป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่เราหวังไว้ว่าเขาจะสืบสานความเป็นลูกทุ่งต่อไป เดี๋ยวนี้ก็ทำนิยมทำซิงเกิลนั้นเลย ซิงเกิล ออกมาเพราะว่ามันมีโอกาสเปิดได้เพลงเดียว นะครับ เดี๋ยวนี้ที่คนที่กล้าออกเป็นอัลบั้มเนี่ย แสดงว่าใจถึงมาก แล้วก็รักลูกทุ่งจริงๆ มีหัวใจความเป็นลูกทุ่งจริงๆ ยากมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งหาเพลง เพลงกว่าจะได้สิบกว่าเพลงสิบสองเพลงอัลบั้มหนึ่งเนี่ย คุณต้องไปหาครูเพลงที่ เกือบสิบคนอ่ะ มาช่วยกันแต่ง หรือสี่ห้าคนอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ครูเพลงก็ต้องคิดคอนเซปต์ไปให้ซ้ำกันอีก อย่างนี้เป็นต้นงั้นทำเพลงอัลบั้มหนึ่งเหนื่อยมากครับ เหนื่อยมาก ลงทุนสูงมากครับ
แต่งานโชว์อะขึ้นดงลงห้วยเอาช่วยกันไป
ค่ะอัลบั้มชุดใหม่ของคุณสลักจิตใช้เวลาทำเพียงหกเดือนเท่านั้นนะคะโดยเริ่มทำช่วงวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อกลางปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ